วะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
ญายะปฏิปันโน
ยายะปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สา
สามี
ปฏิปันโน
อิปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
โลกัสสาติ
โลกัสสาติ
สุขินัง
สุขินัง
วัตเมฐานัง
วัตเมฐานัง
จายะฐานัง
ปัจจยฐานัง
อาสวัคยวหัง
อาสวะขยวหัง
นิพพานังหุตุ
นิพพานังโหตุ
อนาคติกาเล
อนาคติกาลี
เตจี
เดเชียขยมสร้าง
สัมอิสมา
สำเอ็ดสำอาง
โอนกายวาจา
โอนกายวาจา
สมโซ
สมโส
สุเพียเพีย
สุเพียเพียบ
รูปีทุกขา
รวยปีทุกขา
ว่องดอ
ยอมดอ
เป็นมหา
เรมมหา
ผู้คือนิเปีย
โคคือนิเพียน
ลูกเจียนครบจี
กุเกียรติ
กมอขยมเคลีย
กมออยขยมเกลียด
ปีเส้นหนึ่งเตีย
ปีเซลหลงเตียน
กำนึกขยมเกิด
กำนึกขยมเกิด
กำเนิดขยมเมีย
กำเนิดขยมเมียน
พอเกียสปี
เมียนพอจีสเปียน
ดอนสถานไกลคลา
ดอลสถานไตรทลา
ขยม
ขยม
สมจุนเมียพอ
สมจูนเมียพอ
จำพวกตุดอ
จำพวกตุดอล
เมียตาใบดา
เมียตาใบดา
ครู ชา
อุปชา
เยจา
เยจาร
ลุเกียไดกา
ลุเยไดกา
ลำปิลสันดา
รำปิลสันดาน
ทีโดจิตา
สีโดนจิตา
โนกไดนา
โนกไดหนา
ลูกจ้า
ลูกจ้า
เจสถาน
เจสถาน
ขยม
ขยม
สมจูเมียพอ
สมจูนเมียพอ
กุศล
กุศล
ตะเกาตะการ
ทะเกิงทะกัน
สมซอ
สมโส
เกษมกษา
เกษมกสาร
สถานพอท
ดอลุสถานปลดทุกข์
อิมานิ
อิมานิ
มะยังปเต
มะยังพันเต
ปัตตานิ
ปัตตานิ
บังสกุลจีวรานิ
บังสกุลจีวรานิ
สัปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปัตตานิ
ปัตตานิ
บังสกุลจีวรานิ
บังสกุลจีวรานิ
สัปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคาหาตุ
การหาตุ
อัมมหากัง
อมหากัง
ทีฆารตัง
อิการตัง
อัฏฐายะ
อัฏฐายะ
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่
ข้าแต่
พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ผ้าบางสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
พร้อมทั้งของบริวา
กับทั้งของบริวาร
ร ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ผ้าบางสกุลจีวร
กับบังสกุลจีวร
พร้อมทั้งของบริวาร
กับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ญ
ដាក់ចូលមកឆាក់ครับ នោះសបងដាក់ហើយណាមុន លើកមកគ្រូញ៉ាលើកមកគ្រូម្នាក់មួយនោះគ្រូដាក់សបងលើកមក លើកមកលើលើកមកទាំងគ្រូเลยអើ លើកមក លើកเลย វាយវាយ វាយល្អ វាយគ្រូ ครับนี่คือพิธี บัง ชักผ้าบังสกุลพระป่า รวมญาติเนื่องในวันเบญทมโสจันปีนวันนี้นะครับ ซึ่งยอดรวมก็ยังไม่ได้นับนะครับเดี๋ยวรอกรรมการนับหลังจากเสร็จ ครับ นี่คือบรรยากาศสดนะครับ ถ่ายทอดจากวัดบ้านฉันเพลครับตำบลปราสาททองครับ
โล
วันนี้ได้มีโอกาสถ่ายทอดสดครับต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ว่า
ช่วยจับสลากกันที่
ตอนแรก คลิปหายไปครับเนื่องจากเป็นครั้งแรกในการถ่ายทอดสดของผมนะครับ
ต่อ
ครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับวัดบ้านฉันเพลครับเช้าวันนี้วันที่ 6 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 ครับเบญทมเนาะ นี่คืออาหารกับข้าวหวานนะครับที่นำมาถวายพระในวันนี้ครับ ซึ่งล้นนะครับหลายตะกร้าหลายกระจาดครับนี่คือข้าวต้มมัดนะครับ ครับ ต้มมัดข้าวแล้วก็จะมีขนมนมเนยเยอะแยะเลยครับโอ้โห
ฮัลโหล บาทก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าบาททุกรูป
หลวงพ่อหลวงตา
พระเถระมุเถระบาท บาทก็สวัสดีพระองค์โอนเราจะปีน หมู่ 1หมู่ 2และก็หมู่ที่ 4หมู่ที่ 5บาทที่บ้านโมไงเป็นดาบานเป็นทงกันเนี่ย บาทก็ขอบคุณบองโอนที่สมใจคนยืนที่จอประเพณีที่บ้านดาบานทวัน ปู่ย่าตาทวดคนยืน ครบชนะมัน บาทพระเจ้าก็ อันนี้ก็ไปบอกโอนพระบาทมาทวนรวมญาติบาท
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ
ที่ ทางกรรมการพี่อ้อย แจ้งพระองค์ ปีเมินมาเปิ้นปีรวย46 บาท บาทในตำบลรวมญาติ คุณบองปูนที่มีจิตเลื่อมใส ที่มีใจศรัทธาในวัน ถามถึงบุญหน่อยปู่ย่าตาทวดกันยืน บาทเป็นไงช่วงเป็นตูนก็บาทแจ้งปรับโอนสดเซมันยืนถ้าเมียนกันเมียนผ้าป่าครัวเรือนแต่ละครัวเรือน หมู่ 1 หมู่ 2 และหมู่ที่ 5 สตรีบัด เกิดเนื่องจากคุณครูฮังเบิร์ตทางอำเภอเจริญในขังเล็กเจริญโบสถ์บัด ว่าจะเกไปก็เลิกโจตะจุกสโนมนู่นก็เป็นเซาเจียบัดลูกอ่างเธอเทวียกับวัด ก็ไม่บอกโอนวันเธอก็ไม่บอกโอน ก็ส่ง แจ้งปรับบอกโอนช่วงนี้ก็โควิด ก็มันสามารถที่จะเฮผ้าป่าจะจับชนำเฮที่เจอดนตาบัด ที่ศาลาประชาคมหมู่ที่ 2 สอบชนำก็สอบเซเขายืน ก็เฮดน